สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทางซีมี.me ค่ะวันนี้ก็เป็นวันพุธที่ 5 มกราคม 2565 นะคะสำหรับดวงชะตาของวันนี้นะคะต้องระมัดระวังเรื่องการเงินสักนิดหนึ่งเพราะว่าสถานการณ์การเงินของเราเนี่ยจะไม่ค่อยแน่นอนสักเท่าไหร่นักนะคะความใจร้อนจะทำให้เราเสียเงินแบบไม่คาดคิดคาดฝันแล้วก็หลีกเลี่ยงการพูดคุยหรือการทวงหนี้สินด้วยนะคะส่วนคนที่มีคู่ครองนะคะมีคนรักต้องระมัดระวังสิ่งหนึ่งก็คือว่ามันจะมีการปะทะคารมกับคนรักในเรื่องของเงินทองนะคะส่วนในเรื่องของหน้าที่การงานเนี่ยยังถือว่าดีเพราะว่าจะเป็นวันหนึ่งที่คุณจะได้รับการร่วมไม้ร่วมมือการช่วยเหลือจากคนรอบข้างนะคะสำหรับสีมงคลวันนี้ค่ะจะเป็นสีเขียวสีเทาแล้วก็สีครีมสามสีนี้จะเสริมในเรื่องของหน้าที่การงานให้ราบรื่นนะคะส่วนในเรื่องของสีดำสีม่วงสีขาวนี่จะเสริมเรื่องของโชคลาภโดยตรงเลยค่ะเครื่องประดับเนี่ยนะคะอาจารย์รักษ์ก็ยังแนะให้ใส่ใน เครื่องประดับที่เป็นเพชรหรือเครื่องประดับที่ส่องประกายแวววาวนะเพราะสิ่งเหล่านี้จะเป็นสิ่งหนึ่งที่ดึงดูดความเป็นสิริมงคลมาให้กับทุกๆท่านค่ะแล้วคนที่เกิดในเดือนนี้นะคะในเดือนมกราหรือเกิดในวันนี้แล้วเราต้องการทำบุญเสริมดวงวันเกิดเน้นในเรื่องของการไถ่ชีวิตสัตว์ไม่ว่าจะเป็นโคกระบือก็ดีหรือการปล่อยปลานะคะหน้าเขียงก็ดีนะคะเพราะตรงนี้จะเป็นอานิสงส์ให้เรามีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็จะทำให้เราแคล้วคลาดจากสิ่งไม่ดีต่างๆค่ะนะคะแล้วก็ในเรื่องของอาหารจะทำบุญจะใส่บาตรก็ดีนะคะก็ขอเน้นในเรื่องอาหารที่เป็นมังสวิรัติค่ะเพราะอันนี้จะเป็นเคล็ดให้ชีวิตของท่านเนี่ยมีความราบรื่นข้อสำคัญนะจะเป็นที่รักของคนรอบข้างค่ะไม่ถูกคนรอบข้างเบียดเบียนนะคะเรียกว่าชีวิตเราจะลงตัวมีความสุขเลยทีเดียวเราจะมาถึงช่วงของการวางตัวเลขกันสักนิดค่ะว่าเมื่อวานเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะในรอบ 17.30 น.เนี่ยเลขที่ออกคือ 845 แล้วก็ 79 รอบนี้ตัวในเลข 4 ค่ะเข้ามาในหลัก 10 บนนะคะแล้วก็ในชุดจับคู่เนี่ยก็ยังมี 54 แต่ว่าเป็นตัวกลับของ 2 ตัวบนนะคะในรอบ 18.30 น.เลขที่ออกคือ 330 แล้วก็ 65 รอบนี้ตัวเลขที่เข้ามานะคะก็จะเข้ามา 2 ตัวล่างนะคะ ของชุดวินค่ะในชุดวินเนี่ยจะมีเลข 6 กับเลข 5 นะคะส่วนในรอบ 19.30 น.เลขที่ออกคือ 192 แล้วก็ 66 รอบนี้จะในเลข 9 นะเข้ามาในหลัก 10 บนค่ะแล้วก็ในชุดจับคู่นะก็มีเลข 92 นะคะซึ่งออก 2 ตัวบน มาถึงการวางตัวเลขเด่นประจำวันพุธที่ 5 มกราคม 2565 กันค่ะในช่วงเวลา 17.30 น.ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 5 เลข 2 เลข 9 เลข 1 เลข 3 เลข 4 เน้นที่เลข 5 กับเลข 2 สำหรับชุดจับคู่นะ 50 56 57 58 02 62 72 แล้วก็ 82 ส่วนในช่วงเวลา 18.30 น.ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 9 เลข 2 เลข 4 เลข 6 เลข 3 เลข 1 เน้นไว้ที่เลข 9 กับเลข 2 ค่ะสำหรับชุดจับคู่นะ 90 95 97 98 02 52 72 แล้วก็ 82 ส่วนในช่วงเวลา 19.30 น.ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 4 เลข 3 เลข 1 เลข 9 เลข 2 เลข 8 เน้นไปที่เลข 4 กับเลข 3 ค่ะสำหรับชุดจับคู่นะ 40 45 46 47 03 53 63 แล้วก็ 73 อันนี้เป็นทั้ง 3 ช่วงเวลานะคะของวันพุธที่ 5 มกราคม 2565 เลยค่ะอย่าลืมนะคะช่วงนี้ถ้าเกิดห่างเหินการสวดมนต์ไหว้พระนะอย่าลืมกลับมาสวดมนต์ไหว้พระกันบ้างนะคะแล้วก็อาจารย์รักษณ์อยากจะบอกว่าหิ้งบูชาพระหิ้งบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายดูแลให้สะอาดสะอาดเรียบร้อยและอย่าลืมหมั่นทำทานกับคนที่ด้อยกว่าเรานะคะ5 บาท 10 บาทก็ยังดีเพราะจะเป็นอานิสงส์ให้คุณเนี่ยมีโชคลาภอย่างต่อเนื่องค่ะพรุ่งนี้มาพบกันใหม่ค่ะกับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษณ์ทางช่องทาง cme.me นะคะวันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงรับทรัพย์รับโชคและก็เฮงๆปังๆกันทุกคนสวัสดีค่ะ